ดีค่ะ พบกับช่องแม่หมอ Madamphat นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาแรนดอมในหัวข้อ คุณกำลังถูกยกระดับฐานะความเป็นอยู่นะคะ และวาสนาดีขึ้นอ่ะ แม่หมอตั้งหัวข้อเอาไว้อ่ะเป็นหัวข้อเหมือน manifest นะคะ ตั้งหัวข้อแบบเนี้ย แต่แม่หมอไม่รู้ว่าพี่ไพ่จะออกมายังไงนะ แต่แม่หมอตั้งหัวข้อแบบนี้ว่า คุณที่มาเจอคลิปเนี้ย คุณกำลังถูกยกระดับฐานะความเป็นอยู่นะคะ ให้มั่นคงให้ดีขึ้นนะคะ แล้ววาสนาคุณดีขึ้นจริงไหมให้พี่ไพ่บอกนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และพี่ไพ่ หนึ่งพลังงานของคนที่ตรงกับพี่ไพ่ ให้เขามาเจอคลิปนี้ คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพลังงานนี้ ขอให้เขาไม่เจอคลิปนี้ ยกระดับไพ่ใต้สำรับ เอานะคะ3ใบร่วงลงมา โอเค ยกระดับ คู่ ยกระดับทุกอย่างแน่เลยแม่หมอว่าเรื่องคู่ก็มาเนาะ ฐานะความเป็นอยู่ครอบครัวคู่ที่ดี คุณกำลังถูกยกระดับ ว้าว มีแต่ความสำเร็จมากๆเลยอะลูกดวงนะคะ6ไม้เท้า ราชินีไม้3ไม้อะ อะไรอีก2ไม้2 3ไพ่ดีมากเลยอะนะคะ ลูกดวง1ดาบ ใช่แน่นอนอะนะคะ โอเคเดี๋ยวหมอจะอ่าน ความสำเร็จอะการงานความรักโดดเด่นมากเลยอะการงานทำให้คุณได้เงินนะคะ ลูกดวงอ๋อแม่หมอขออีก3ใบนะแม่หมออยากรู้ว่าแล้วการงานประสบความสำเร็จแล้วเงินอะคือทุกอย่างมันคอมพลีทจริงๆอะ เมื่อกี้เหมือนอยากจะออกมาอีกนะคะแฮงแมนโอเค ไม่เป็นไรเมื่อกี้ก็เหมือนอยากจะออกมานะแล้วก็เหมือนจะแบบออกมาจริงๆอะ แม่หมอขออีกใบหนึ่งว้าวความสุขความรวยมาแล้วนะคะลุงดวง โอเคอีกใบหนึ่งนะคะ เหมือนโดนยกระดับจริงๆอะ โอเค สุดๆเลยอะเหมือนขนลุก <laughs> เหมือนขนลุกจริงๆอะโอเคแต่แม่หมอจะแบบเล่าให้ฟัง <laughs> จะเล่าให้ฟังชีวิตคุณอะที่แม่หมอตามหัวข้อเลยว่าแม่หมอขอเลื่อนนะคะให้เห็นชัดเจน จัดไพ่ไม่เคยแบบนี่เลยอะโอเค ไพ่ดีมากๆเลยอะนะคะ คุณกำลังถูกยกระดับ ฐานะความเป็นอยู่ที่แบบดีขึ้นอะวาสนาคุณดีขึ้นแน่นอนลูกดวงพอไพ่แฮงแมนขึ้นมาน่ะ แม่หมอว่าคุณเป็นคนที่ ทรหดอดทนนะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคุณเป็นคนที่อึดเหมือนกันผู้หญิงก็อึดผู้ชายก็อึดนะคะเป็นพลังงานของคนที่แบบ ยืนด้วยตัวเองอะแล้วก็เหมือนสร้างชีวิตด้วยตัวเองผ่านสนามรบมาเยอะ Hanged Man อะ กว่าจะแบบเป็นสายรุ้งอะกว่าจะมีความสุขอย่างเงี้ยคุณผ่านสนามรบมาเยอะแต่คุณยังมีความหวังกับตัวเองเสมอเลยแม่หมอว่านะคะเหมือนเป็นคนที่เหมือนไม่สิ้นหวังต่อตัวเองอะต่อให้คุณสิ้นหวังจากคนอื่นก็ได้แต่คุณไม่เคยสิ้นหวังกับตัวเอง Hanged Man ลูกดวง แล้วก็แม่หมอจะบอกว่าพลังงานของคนที่อยู่ คนที่ตอนนี้เป็นคนที่มีความสุขอยู่กับตัวเองได้ด้วยเหมือนกันการที่คุณมีความสุขอยู่กับตัวเองได้ทำอะไรได้ คนเดียวได้อะ ในขณะที่คนอื่นเขาแบบมีความกลัวมีความยากลำบากในชีวิตน่ะแต่คุณผ่านมันมาหมดแล้วอะแม่หมอว่าไพ่ Hanged Man ขึ้นอะนะคะในขณะที่บางคนเขากลัวความยากลำบากอะแต่คุณน่ะคุณเจอมาหมดแล้วอะ คุณน่าจะเป็นคนที่แบบผ่านความเหนื่อยผ่านความยากในชีวิตมาหลายด้านมากๆไม่ว่าจะเรื่องการเงินหรือว่าการงานหรือว่าการถูกทอดทิ้งต่างๆนานานะหลายๆด้านอย่างเงี้ยบางคนนะคะบางคน หลังที่แบบผ่านคราบน้ำตามาแล้วอ่ะแม่หมอต้องผ่านแน่นอนอ่ะผ่านความผิดหวังผ่านความเสียใจมาแล้วตอนนี้เหมือนแบบไม่กลัวอะไรอีกแล้วอ่ะจริงไหมลูกดวงเพราะไพ่ Hanged Man ขึ้นมาน่ะคนที่ตกผลึกคนที่ไม่กลัวอะไรอีกแล้วอ่ะเหมือนชินชากับความทุกข์ไหม <laughs> แม่หมอไม่ได้ขำนะแต่มันเหมือนคนที่ตกผลึกได้มันเหมือนกับเข้าใจชีวิตนะอะไรประมาณนี้ได้จริงๆนะคะเหมือนแบบปัญหามาเถอะถาโถมมาเถอะ ไม่กลัวแล้วอ่ะเหมือนคนที่เหมือนปรับตัวเก่งปรับตัวกับสถานการณ์ต่างๆได้ดีนะแม่หมอว่าเป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะ คุณมีความแบบ ทรหดอดทนเก็บความรู้สึกได้เก่งเหมือนกันนะต่อให้จะเศร้าต่อให้จะเสียใจอ่ะ คุณจะไม่เอาความเศร้าอ่ะหรือความเสียใจนั้นอ่ะมันทำร้ายตัวเองแม่หมอว่านะคะคุณเอาความเศร้าความทุกข์นั้นอ่ะให้เป็นบทเรียนในชีวิตคุณก็ได้ แม่หมอรู้สึกว่าอย่างนี้จริงๆนะคะลูกดวง มันเป็นแบบบททดสอบอะเพื่อให้คุณมีสติปัญญานี่คือสติปัญญานะคะแม่หมอจะบอกเลยนะในการแก้ไขปัญหากับสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะคุณตกผลึกแน่นอนคุณมีปัญญาแน่นอนคุณไม่ได้เกรงกลัวอุปสรรคปัญหาเมื่อคุณอยู่ในพลังงานแบบนี้นี่คือที่คุณจะได้เจอจริงๆคุณจะได้เจอความสุขคุณจะได้เจอ ความรวยคุณจะได้เจอ สิ่งที่แบบ เนี่ยสิ่งที่เป็นของคุณจริงๆอ่ะแม่หมอกำลังจะบอกว่าพลังงานไพ่อ่ะชีวิตคุณจะได้พบแสงสว่างแล้วนะคะลูกดวงยกระดับจริงๆอ่ะนี่เวลาทำหัวข้อเหมือนพี่ไพ่เขาแบบ ตามหัวข้อจริงๆอ่ะนะคะแต่แม่หมอก็อ่านตามหน้าไพ่นะเพราะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะนี่คุณจะได้พบแสงสว่างในชีวิตการเริ่มต้นชีวิตใหม่ชีวิตที่ดีคอมพิวทุกด้านการเงินการงานความรักคุณเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่มี passion คุณกำลังคิดการทำอะไรอยู่ตอนนี้หรือเปล่าคะแม่หมอว่าเนี่ยเป็นงานที่ สองไม้สามไม้เป็นคนเก่งแน่นอนเป็นคนที่มองการไกลเป็นคนที่กำลัง มีไฟอ่ะมีไฟในตัวเองกำลังสรรสร้างผลงานกำลังพิจารณาในการลงทุนในการสร้างงานในการสร้างเงินอ่ะไม่ว่าคุณทำงานอะไรอ่ะลูกดวงแม่หมอจะบอกว่าคุณจะสำเร็จคุณจะมีความเป็นผู้นำคุณจะมีความสุขนะคะแน่นอนอ่ะคุณจะประสบความสำเร็จมีคนยกย่องมีคนนับหน้าถือตาการงานคุณ รุ่งเรืองก้าวหน้ามากๆมีชื่อเสียงได้เหมือนกันมีลูกน้องมีบริวารได้เหมือนกันบางคนขยับขยายหน้าที่การงานเป็นคนทำงานเก่งก็ได้นะคะตัวคุณเองอ่ะไพ่สองสามไม้เลยอ่ะเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่อยากหาลู่ทางในการทำมาหากินมากๆเลยมองการไกลวางแผนงานที่ดีมี passion ในการทำงานมีไฟในตัวเองเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอแน่นอนอ่ะเป็นคนเก่งคุณจะประสบความสำเร็จมากๆคุณจะมีความเป็นผู้นำบางคนอาจจะแบบ กำลังแบบวางแผนในการทำธุรกิจก็ได้ในการเดินทางไปทำงานต่างประเทศก็ได้เหมือนกันนะในการทำงานขึ้นมาดีมากเด่นมากอ่ะนะคะคุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานคุณจะมีชื่อเสียงคุณจะเป็นคนที่โดนยกย่องนะคะมีคนนับหน้าถือตาคุณจะอยู่ในแสงสว่างถ้าทำงานโลกออนไลน์คุณจะมีชื่อเสียงมีผู้ติดตามล้นหลามเลยแหละแม่หมอว่านะคะมีคนแบบยกย่องคุณอะนะคะยกย่องในศักยภาพของคุณยกย่องในความเก่งของคุณในความโดดเด่นของคุณก็ได้นะคะคุณเป็นคนที่ดูดีแม่หมอว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยเป็นคนที่แต่งตัวเก่งก็ได้มีความสดใสในตัวเองนะตัวคุณเองอะนะคะแม่หมอจะบอกว่า นี่แหละเนี่ยนี่แหละแม่หมอจะบอกเลยว่าเนี่ย คุณน่ะมีเสน่ห์มากๆแม่หมอว่านะคะต่อให้คุณแบบอายุเยอะแล้วก็ตามที่มาเจอคลิปเนี้ยนะอายุเท่าไหร่ก็ตามอายุเยอะก็ตาม ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายเพศไหนก็แล้วแต่คุณรู้ไหมว่า ตัวคุณเองมีเสน่ห์มากๆนะคะเนี่ย ชีวิตคุณแม่หมอจะบอกเลยนะคะลูกดวงมันจะประสบความสำเร็จนะมีชื่อเสียงมีลูกน้องมีบริวารหน้าที่การงานทำงานแล้วก็แล้วแต่มันจะประสบความสำเร็จใน ศักยภาพของคุณนะคะเนี่ย จริงๆนะคะลูกดวงเห็นไหมคะหนึ่งดาบนะคะเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่แบบ จริงจังกับชีวิตเหมือนกันนะไม่บอกว่าตัวคุณเองนะเป็นคนที่แบบ หนึ่งดาบอ่ะเป็นคนที่แบบจริงจังกับชีวิตก็ได้เหมือนกันเป็นคนที่ พัฒนาตัวเองมุ่งมั่นตั้งใจเรียนรู้สู้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะแม่หมอว่าประมาณนั้นได้เลยอ่ะคุณเป็นคนที่ ไม่รู้สิแม่หมอผ่านความทุกข์มาจริงๆอ่ะหนึ่งดาบนะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนไม่ปฏิเสธความทุกข์อ่ะไม่หลอกตัวเองเหมือนพลังงานที่แบบไม่อมทุกข์จริงๆนะ ปล่อยวางได้อ่ะ เหมือนคุณยอมรับว่าชีวิตมันก็แบบเป็นแบบเนี้ย เหมือนคุณปรงกับชีวิตนะแม่หมอว่าแต่ว่าไม่ได้ปรงแบบ ไม่ได้ปลงแบบไม่เอาอะไรเลยอะ ปลงเพราะเข้าใจอะปลงเพราะเข้าใจชีวิตแม่หมอว่ามากๆอะเป็นพลังงานของความสุขจริงๆนะคะลูกดวงแม่หมอว่าและแม่หมอจะบอกเลยว่าคุณจะมีชีวิตที่ดีมากๆอะนะคะบางคนได้เจอคู่ ใครที่แบบเคยเสียใจผิดหวังเรื่องความรักนะคะไม่ได้ประสบความสำเร็จในเรื่องความรักในเรื่องชีวิตคู่อะพลังงานของคุณนะคะเนี่ยวาสนาเรื่องความรักคุณมาแล้วจริงๆนะคะลูกดวงสองถ้วยคู่บุญคู่บารมีนะคะ วาสนาคุณเป็นคนมีคู่วาสนาคุณเป็นคนที่มีครอบครัวที่อบอุ่นมีสามีที่ดีมีภรรยาที่ดีมีลูกที่ดีแน่นอนอะนะคะวาสนาคุณจะเป็นคนที่มีความสุข มากๆในความมีความสุขในหน้าที่การงานมีความสุขในการมีสามีมีความสุขในการที่มีลูกได้เลยมีความสุขในครอบครัวมีคู่ที่ดีที่รักคุณจริงๆที่เป็นของคุณจริงๆอะนะคะลูกก็เป็นเด็กดีเด็กน่ารักนะแม่หมอว่านะคือคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณคือครอบครัวของคุณจริงๆนะคะไพ่ของคุณคนที่จะมีความสุขจริงๆลูกดวงมีชีวิตที่สว่างไสวมากๆ The Sun น่ะนะคะคือแบบ เขาเรียกว่า The Sun นี่มันหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยใครที่สุขภาพย่ำแย่ร่างกายแข็งแรงขึ้นแน่นอนอ่ะเพราะใจคุณมีความสุขอ่ะคุณไม่ได้อยู่กับพลังงานที่ toxic นะแม่หมอว่าคุณเป็นคนที่มีความสดใสในตัวเองมากๆอ่ะที่แม่หมอบอกว่าไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่อ่ะคุณมีความเป็นเด็กสูงมากเหมือนกันนะคะลูกดวงมีความสดใสมีความเป็นเด็กอ่ะนะคะ เป็นคนที่อาจจะคิดดีคิดบวกมองโลกในแง่ดีก็ได้ไพ่ toxic ไม่ขึ้นมาเลยอ่ะเหมือนเป็นคนที่แบบตอนนี้เหมือนแบบรักตัวเองขยันทำมาหากินนะคะขยับขยายหน้าที่การงานเรียนรู้อยากทำยังไงให้ฉันรวยให้ฉันแบบประสบความสำเร็จอะอะไรอย่างเงี้ยฉันต้องไปทำงานที่ไหนฉันต้องมีงานอะไรที่ฉันต้องทำต้องเรียนรู้ต้องพัฒนาตัวเองอะเนี่ยเป็นการงานหมดเลยอะลูกดวงเห็นไหมทำงานอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะตัวคุณเองอะผ่านโลกมาเยอะผ่านความทุกข์มาเยอะเหมือนกันแต่ตกผลึกได้ทุกอย่าง ต่อจากนี้ไปอ่ะมันจะเป็นความสุขของคุณจริงๆอ่ะฐานะความเป็นอยู่ดีขึ้นแน่นอนอ่ะได้เจอคู่ได้เจอครอบครัวของคุณจริงๆกินอิ่มนอนอุ่นสุขกายสบายใจไม่ดิดดิ้น นะคะไม่ดิดดิ้นแน่นอนอ่ะมันเป็นความสุขที่ยั่งยืนมากๆอ่ะ The Sun ขึ้นมานะไม่ว่าคุณติดขัดอะไรอยู่ตอนนี้มันจะคลี่คลายนะคะมันจะพบกับแสงสว่างเขาเรียกว่าประตูโชคชะตาประตูแห่งความหวังประตูแห่งความสุขกำลังเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ The Sun คือไพ่ The Best ในสำรับแต่แม่หมออ่ะคิดว่า The Best ในสำรับทุกใบนะเพราะว่าถ้าไม่มีไพ่ทุกใบอ่ะนะคะ มันก็จะไม่เกิด <laughs> The Best อย่างนี้แน่นอนนะคะ The Best ทุกใบเลยอ่ะ ไพ่ Hanged Man ก็เป็น The Best เพราะมันต้องผ่านความทุกข์มาก่อนเราถึงตกผลึกได้ นะคะคนที่ตื่นรู้ไม่ได้พิเศษอะไรแม่หมอว่าแต่เป็นคนที่เหมือนเข้าใจชีวิตมากๆคนที่เคยผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความเจ็บปวดและเขาเข้าใจชีวิตอย่างเงี้ยนะคะลูกดวงไม่ได้มันพิเศษอะไรหรอกที่เขาเรียกการตื่นรู้แต่เหมือนเราแบบเข้าใจสัจธรรมอะไรเงี้ยบาดแผลของเราอะทำให้เราเติบโตทำให้เรามองโลกในแง่ดีทำให้เราแบบ วางได้วางเป็นอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเราอาจจะมีอีโก้มีอัตตาในตัวเองนะมีอะไรอย่างเงี้ยคือยอมใครไม่ได้ฉันต้องแข่งแย่งกับคนโน้นคนนี้พอคุณตื่นรู้แล้วชีวิตมันไม่ต้องแข่งแย่งแข่งขันกับใครอยู่ในลู่วิ่งของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยทำตัวเองให้มีความสุขประมาณนี้เลยแม่หมอว่านี่แหละเป็นพลังงานเขาเรียกว่าความถี่สูงมากเลยนะคะที่เขาพูดกันว่าการตื่นรู้คืออะไรมันไม่ได้พิเศษอะไรหรอกแม่หมอว่าคนที่แบบเข้าใจสัจธรรมเข้าใจธรรมะอยู่ในธรรมะพระพุทธเจ้าอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบนี้แหละแม่หมอว่านะประมาณนี้เลยการตื่นรู้การที่เรามีบาดแผลมาก่อนการที่เราแบบสุดๆกับชีวิตมาก่อนแม่หมอก็เหมือนกันนะกว่าจะแบบเป็นไพ่แฮงแมนอย่างเงี้ยตกผลึกได้แบบเนี้ยมันต้องเจอ10ดาบมาก่อนอ่ะมันถึงจะได้แบบเนี้ยนะคะมันถึงเข้าได้แบบอยู่ในธรรมะธรรมโมหรือว่าเข้าใจชีวิตแล้วก็ปล่อยวางได้ในเมื่อเราปล่อยวางได้ทุกอย่างอะอะไรจะเข้ามาทีนี้มันไม่ได้เป็นอุปสรรคปัญหาในชีวิตของเราแล้วเพราะเรามีสติสมาธิปัญญาอะไรอย่างเงี้ยเรียนรู้บทเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแม่หมอจะพูดเลยนะนี่คือความจริงที่แม่หมอพูดมาทั้งหมดและคือความจริงที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆเหล่านี้ที่แม่หมอบอกการงานประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงได้เจอคู่ได้เจอครอบครัว นะคะการเงินการงานความรักทุกอย่าง complete จริงๆ The Sun ขึ้นอ่ะลูกดวง The Sun คือความรวยเจอคู่เจอบ้านเจอความสุขความสุขที่แท้จริงเพราะจิตของคุณมีความสุขด้วยอ่ะลูกดวงพอจิตเรามีความสุขอ่ะจิตของเรานี่แหละจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะคะเมื่อเราจิตดีอ่ะเราก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาแต่ถ้าจิตเรามันมีความทุกข์จิตที่มันจมอยู่กับความทุกข์จิตที่มันจมๆอ่ะมันก็จะดึงความจมๆดึงสถานการณ์ที่ไม่ดีสถานผู้คนที่ไม่ดีผู้คนที่ toxic เข้ามาในชีวิตของเราอ่ะแต่ถ้าเราเป็นพลังงานที่ดีอ่ะมองโลกในแง่ดีมองโลกในแง่บวกมองโลกตามความเป็นจริงอ่ะนะคะแม่หมอว่านี่แหละมันเป็นอะไรที่ดีมากๆและมันยิ่งจะดึงเข้ามานะแม่หมอว่านะคะเราเป็นยังไงอ่ะเราจะดึงดูดคนแบบนั้นเข้ามาจริงๆถ้าเราเป็นพลังงานที่ดีนะคะรักตัวเองเป็นอยู่ในพลังงานที่ดี อยู่ในรูปวิ่งของตัวเองไม่ได้ไปแข่งแย่งแข่งขันกับใครนะคะไม่ไปแบบ เบียดเบียนผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ยเราอยู่ในพลังงานของความสุขคุณจะได้เจอจริงๆลูกดวงนะคะถ้าใครอยู่สายพลังงานเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าเรื่องพลังงานนี่ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆกฎแรงดึงดูดอะนะคะเราคิดสิ่งใดเราโฟกัสสิ่งใดอะสิ่งนั้นจะเข้ามาแต่ถ้าคุณโฟกัสสิ่งดีๆคุณเห็นไหมชีวิตคุณจะแบบเลอเลิศมากๆเลยอะนี่คือวาสนาของคนมาเจอคลิปนี้วาสนาที่จะรวยนะคะไพ่ The Sun ขึ้นรวยแน่นอนวาสนาคนที่จะมีความสุขสุขทั้งภายในสุขทั้งภายนอกนะคะมีความแบบเบิกบานสำราญใจมีชีวิตที่สดชื่นอะนะคะลูกดวง นี่แหละแม่หมอว่านะคะเป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะชีวิตครอบครัวที่อบอุ่นใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วครอบครัวจะอบอุ่นนะมันไม่มีการ toxic ไม่มีดราม่าเลยอ่ะแม่หมอรู้สึกว่ามันเป็นการชีวิตของคุณมันเหมือนตั้งหน้าตั้งตาในการทำงานมากกว่าอยากให้งานประสบความสำเร็จมันสำเร็จจริงๆมันจะมีชื่อเสียงนะคะทุกๆด้านงานที่คุณทำเลยอ่ะคุณจะมีคนที่ยกย่องคุณ นะคะ คุณอาจจะไปเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำเป็นเจ้าของกิจการก็ได้ แต่คุณจะมีความเป็นผู้นำสูงมากเลยลูกดวง ถ้าอยู่ในโลกออนไลน์ก็เป็นผู้นำในโลกออนไลน์ มีคนอยากทำตามคุณ อยากเป็นเหมือนคุณ อยากมีออร่าเหมือนคุณ อยากสดใสเหมือนคุณ อยากดูดีเหมือนคุณ อายุเยอะแล้วทำไมคนนี้ทำไมเขาดูดีจังทำไมเขาดูสดใสทำไมเขาดู energy เขาดีเบิกบานสำราญใจอ่ะเขาดูไม่แก่อะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะมองคุณเป็นคนแบบนี้ก็ได้เนาะทั้งผู้ชายผู้หญิงแม่หมอว่าคุณจะได้เจอความสุขที่แท้จริงอ่ะได้เจอความรักเห็นไหมคู่บุญคู่บารมีนะใครผิดหวังเรื่องความรักคุณได้เจอแน่นอนอ่ะและเป็น10ถ้วยอ่ะคือความสุขในครอบครัวชีวิตที่กินอยู่ดีอยู่กินดีอยู่ดีไม่ขาดแคลนเรื่องการเงินเลยอ่ะลูกดวงการงานของคุณจะทำให้คุณรวยนะในบางคนนะคะลูกดวงทำงานเกี่ยวกับสื่อสารโลกออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยการพูดการคุยของคุณมีเหมือนเป็นคนที่มีวาทศิลป์ในการคุยก็ได้ตัวคุณเองนะถ้าโลกออนไลน์แม่หมอว่าเป็นคนที่เก่งเลยแหละไพ่ออกมาขนาดนี้นะคะเป็น6ไม้เท้า3ไม้เท้า2ไม้เท้าราชินีไม้นะคะ โอเค แต่สำหรับ The World ด้วยนะคะลูกดวงอ๋อไพ่ Death ใช่ เนี่ยลูกดวงเห็นไหมเนี่ย ไพ่ดีมากนี่ใต้สำรับ โอเคเมื่อกี้ โอเคแค่นี้ ใช่เลยอ่ะ10เดี๋ยวไพ่แม่หมอมองไม่เห็นเดี๋ยวขอดูแสงก่อนนะคะ นี่คือไพ่ Death ไพ่ Death คือ rebirth เกิดใหม่แน่นอนอ่ะมันจบสิ้นจริงๆอ่ะลูกดวงจบสิ้นเห็นไหมคะไพ่ Death คือการจบสิ้นวิบากจบสิ้นอุปสรรคจบสิ้นปัญหาชีวิต เกิดใหม่อ่ะเกิดใหม่แต่ร่างเดิมของคุณนี่แหละร่างที่ คุณจะมีความสุขคุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามาแน่นอนอ่ะนะคะมีการเปลี่ยนแปลง transform แน่นอนอ่ะ ไพ่ Death ไม่น่ากลัวเลยอ่ะไพ่ใบนี้เห็นไหมคะเนี่ย มันเป็นเหมือนแบบไพ่ Death ที่แบบเห็นไหมคะไพ่ Death ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงมันเป็นความสุขอ่ะเหมือนไพ่คู่เลยจริงๆเห็นไหมคะใครที่เคยเจ็บหนักกับความทุกข์มาก่อนความรักเพิ่งจะจบไปก็ได้คุณจะได้เจอคู่ตัวจริงของคุณก็ได้เห็นไหมแม่หมอเห็นความรักไพ่ Death คือการจบกับคนเก่าก็ได้นะคะแล้วก็มาเจอคนใหม่อย่างเงี้ยมันมีการจบแน่นอนอ่ะบางคนก็จบกับคนเก่าถึงจะได้มาเจอคู่ตัวจริงก็ได้ไพ่ Death นะคะหรือว่าจบกับปัญหาจบกับอุปสรรค rebirth เกิดใหม่ born to be แน่นอนตัวคุณเองอ่ะ หลุดพ้นจริงๆ Ace of Cups ชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วหลุดพ้นจากบ่วง <laughs> พันธนาการทุกอย่างผ่านสังเวียนมาเยอะนะผ่านสนามรบมาเยอะแต่มันจบแล้วจริงๆเป็ดถ้วยก้าวไปข้างหน้าอย่างสง่างามมากๆก้าวไปสู่สิ่งที่ดีสิ่งที่คุณจะมีความสุขสิ่งที่เป็นของคุณจริงๆนะคะลูกดวงคู่บุญคู่บารมี ควีนครับ ไพ่บุคคลขึ้นนะคะคุณจะมีชีวิตที่ดีคุณจะมีความสุขตัวคุณเองอะนะคะลูกดวงเป็นควีนเนี่ยนะคะเป็นควีนเนี่ยก็คือนั่งอยู่บนบัลลังก์ของพระราชินีอะนะคะเป็นคนที่แบบ คนที่จะนั่งอยู่บนบัลลังก์ของความสุขความกินดีอยู่ดีความมั่งคั่งร่ำรวยหน้าที่การงานดีมากๆจะได้เป็นแม่คนก็ได้นะคะลูกดวงจะได้เจอคู่จะได้เจอความสุขคุณน่ะถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่มาเจอคลิปนี้คุณมีความเป็นแม่สูงมากคุณเป็นคนที่จิตใจดีมากๆใครอยู่ใกล้คุณเขารักคุณนะ energy คุณดีอ่ะคุณมีเมตตานะคุณมีจิตใจที่สงสารคนก็ได้ตัวคุณเองอะนะคะมีจิตใจที่เซนซิทีฟมากๆอะนะคะแม่หมอว่าเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์สวยด้วยอ่ะสวยในแบบของคุณน่ะดูแลตัวเองมาเป็นอย่างดีแน่นอนอ่ะนะคะ <coughs> ทำงานข้างนอกได้ทำงานในบ้านได้ทำอาหารการกินได้จบครบในตัวคุณดูแลตัวเองได้รักตัวเองเป็นทำอาหารเก่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำงานก็เก่งด้วยตัวคุณเองอะนะตัวคุณนี่คือมีทุกอย่างพร้อมในชีวิตของคุณน่ะนับจากนี้คุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนคุณจะได้เจอคู่คิงคู่ที่เป็นเหมือนกันกับคุณน่ะนะคะแม่บอกว่าคนที่คุณเจอเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่มีหน้าที่การงานดีเป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆมีหน้าที่การงานที่ดีมากๆเป็นคนรวยก็ได้ลูกดวงราชากับราชินีเจอกันมีความเป็นผู้นำเหมือนกันกับคุณน่ะนะคะมีความเป็นผู้นำสูงมากๆเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่แต่งตัวดีสะอาดสะอ้านที่คุณได้เจอเห็นไหมคะเป็นคนมี energy ที่ดีแน่นอนเป็นคนที่มีพลังบวกสูงมากทัศนคติดีทั้งคู่เลยคุณกับเขาแม่หมอว่าเห็นไหมราชากับราชินีเนี่ยเขาเป็นคนที่เบิกบานเป็นคนที่สนุกสนานนะเป็นคนถ้ามีลูกน้องลูกน้องรักมากเลยแม่หมอว่าเพราะว่าเข้าถึงลูกน้องไม่หยิ่งไม่ใช่ไม่หยิ่งเป็นคนที่แบบนั่งกินข้าวกับลูกน้องได้ทำงานกับลูกน้องได้เข้าใจลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยลูกน้องรักนะถ้าคุณตัวคุณเองแม่หมอว่าทั้งผู้เนี่ยทั้งคุณทั้งคู่คุณอะเป็นนิสัยเหมือนกันเลยอะก็คู่บุญคู่บารมีอะนะคะศีลเสมอกันเห็นไหมศีลเสมอกันก็ต้องเหมือนกันสิเห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยราชาราชินีได้เจอกันแล้วไม่นานหรอกแม่หมอว่านะคะเมษสิงห์ธนู <coughs> โทษทีค่ะ เมษสิงห์ธนู บางทีอาจจะไม่เกินเดือนเมษาก็ได้ลูกดวงไพ่ไม้ขึ้นอ่ะมาเร็วนะแม่หมอว่าคู่คุณอ่ะเห็นไหมคะเนี่ยอาจจะไม่เกิน2เดือนก็ได้ เนี่ยนะคะไม่เกินเมษานี้อาจจะได้เจอก็ได้ชื่อคู่บุญคู่บารมีจริงๆ1ถ้วยเห็นไหม1เดือน2เดือนนี่แหละอาจจะได้เจอจริงๆได้เจอความรักแน่นอนได้เจอความสุขได้เจอสิ่งดีๆอ่ะ ได้เจอสิ่งดีๆนี่คือวาสนาของคนที่จะมีความสุขแล้วลูกดวงเห็นไหมมือจากฟากฟ้ามือจากที่ไหนแหละก็ส่งสิ่งดีๆมาให้ส่งของขวัญมาให้นกคาบเหรียญมาให้เหมือนนกคาบเหรียญเหมือนมาส่งข่าวอ่ะส่งความรักส่งความมั่นคงในชีวิตส่งทรัพย์สินเงินทองมาให้คุณอ่ะมันเป็นความสุขอ่ะไพ่ถ้วยคือความสุขอารมณ์ที่เบิกบานอารมณ์ที่แบบสำราญใจอ่ะนะคะเป็นของขวัญนะของขวัญที่มันมีความสุขมากๆเลย1ถ้วย2ถ้วยโอ้โห สุดยอดเลยอะไพ่คุณนะคะลูกดวงไพ่ดีมากๆเลยนับจากนี้ไปแม่หมอว่านะคะชีวิตคุณอะนะคะยกระดับแน่นอนฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้เจอคู่วาสนาดีแน่นอนคุณมาเจอคลิปนี้ไม่มีไพ่ดาบอะไรเลยคุณเห็นไหมไม่มีแบบ <coughs> โทษทีค่ะแม่หมอรู้สึกเจ็บคอไพ่ดาบ ไม่มีแล้วอ่ะอุปสรรคปัญหามันไม่น่าจะเกิดขึ้นกับในชีวิตของคุณนะเพราะคุณเอาอยู่อ่ะลูกดวงเห็นไหมมันจะเข้ามาทำไมอ่ะอุปสรรคปัญหากลัวคุณมากกว่าแม่บอกว่าคือแบบว่าจะเข้ามาทำไมอ่ะคนนี้มันรู้ดีรู้มากรู้ลึกอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเขาเก่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย อุปสรรคจะไม่เข้ามาแล้วแหละแม่หมอว่านะเขากลัวคุณอะไรอย่างเงี้ยเพราะคุณมีสติปัญญาเก่งมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแม่หมอว่าเป็นพลังงานแบบนี้จริงๆนะคะลูกดวงเนี่ยพลังงานของคนจะรวยพลังงานของคนที่จะมีชื่อเสียงคนจะพลังงานของคนที่จะมีทรัพย์สินมีคู่ที่ดีนะแต่งงานบางคนได้มีลูกได้เหมือนกันนะเนี่ยนะคะไพ่แบบนี้ขึ้นมานะ ขอให้ทุกคนรับพลังงานดีๆเอาไว้นะคะนี่คือพลังงานของคุณนะพลังงานที่จะรวยพลังงานที่จะเจอคู่สำเร็จทุกด้านการเงินการงานความรักเลอเลิศมากแม่หมอว่านะคะก็อ่านตามหน้าไพ่อะนะพลังงานคุณเป็นแบบนี้จริงๆอะนะคะพลังงานรวมก็จริงแต่รับไปเถอะลูกดวงนะมันไม่ได้เสียหายอะไรเพราะเป็นพลังงานที่ดีอะพี่ไพ่ก็เลือกคนนะการที่คุณมาเจอคลิปแม่หมอมันก็ไม่ใช่เหตุบังเอิญนะอาจจะเขาดึงคุณมาก็ได้อะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ขึ้นมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเร็วๆก็ได้แต่มันก็มีบางส่วนที่มันเป็นของคุณก็ได้นะคะรับเอาไปถือพลังงานดีๆเนาะแล้วเชื่อสุดจิตสุดใจว่านี่คือของฉันฉันรับเอาไว้อย่างเงี้ยนะคะลูกดวงโชคดีค่ะ